สวัสดีค่ะ พบกับน้ำทิพย์บ้านบอนสีสุรินทร์ค่ะ วันนี้น้ำทิพย์จะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับบอนสีอีกหนึ่งตัวค่ะ ที่มีลักษณะเด่นและสังเกตง่ายมากๆเลยล่ะค่ะ จะเรียกได้ว่าเป็นบอนสีอีกหนึ่งตัวที่ไม่ว่าใครๆที่เห็นนะคะ ก็อยากมีไว้ในครอบครองล่ะค่ะ จะเป็นบอนสีเจ้าตัวไหนนะคะ วันนี้เดี๋ยวตามน้ำทิพย์ไปดูกันเลยค่ะนี่ค่ะทุกท่าน บอนสีที่น้ำทิพย์นะคะ จะนำเสนอวันนี้คือเจ้าต้นนี้เลยค่ะ ซึ่งเจ้าต้นนี้นะคะมีชื่อว่าสหัสเดชะ เป็นหนึ่งในตับรามเกียรติ์ค่ะ ที่ไปที่มาก็ไม่ธรรมดาอีกหนึ่งตัวค่ะ สหัสเดชะมีลักษณะใบสีเขียวขาว หนาและใหญ่ ลูกใบทรงจั่ว ตะโพกผาย ก้านสีเขียวเข้ม มีสะพานสีดำและเป็นบอนสีอีกหนึ่งชนิดค่ะ ที่ขยายพันธุ์ได้เร็วมากๆเลยล่ะค่ะมาดูที่ไปที่มาของชื่อสหัสเดชะกันค่ะ คือชื่อสหัสเดชะเนี่ยเป็นชื่อของพญายักษ์ค่ะทุกคน มีที่ไปที่มาและมีศักดิ์ศรีเท่าเทียมกับทศกัณฐ์เลยก็ว่าได้ละค่ะ โดยที่พญายักษ์สหัสเดชะเนี่ยนะคะ มีพันหน้าและมีมืออีก สองพัน มือนะคะ คือมีหน้าและมือนี่เยอะกว่าทศกัณฐ์อีกนะคะ ซึ่งในเรื่องนะคะก็จะกล่าวไว้ว่าท้าวสหัสเดชะเนี่ยนะคะ ได้ยกทัพนะคะ ไปแก้แค้นให้กับน้องชายที่ถูกพลักฆ่าตายนะคะ แต่ระหว่างทางนะคะ ดันถูกหนุมานฆ่าตายเสียก่อนนะคะ และเนื่องจากท้าวสหัสเดชะเนี่ยนะคะ มีกายาสีขาวนะคะ บอนสีต้นสีขาวข้างหน้าเราเนี่ยนะคะ เลยมีชื่อว่าสหัสเดชะนะคะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ วันนี้ได้ความรู้กันทั่วหน้าเลยเนาะ ก็สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ ทางบ้านบอนสีสุรินทร์เรานะคะ ก็มีต้นเล็กๆ ต้นใหญ่ และก็ไซส์พุ่มกอจัดจำหน่ายเช่นเดียวกันนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่ช่องทางข้างล่างนี้นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ น้ำทิพย์ก็จะขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ ก่อนไปฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้น้ำทิพย์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ